กับวะเอเสียงลัาง็เกาวะอู้เสียงลังกับสีเลยดีพอห็พี่นกสบายดี f สูหูสูคนนาะพี่นไหลมากน้พี่นตามคัามอเพราะว่ามี f เอฟซีไล่คนพนหมินมากวาแ่าบอลอนใส่ท่อ แบบคือรถอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่นจะสร้างมาจะส่ก็อันนี้สร้างมาจะใสสร้งอยู่สวันสร้างมาทะวันขายเห็ดขาสามนหาพี่นนองอันหนึ่งสามเซนนี่ยเบิ้งมันสิเป็นยังไงก็คอถือจักรอยมันที่อยหาหรอกันัน โตแบบคือยู่ถ่ายแบบงงามันขัดขากว่าเน๊ะเออเขาเห็ดเอาสื่อนะเป็นยังไงเนี่ยกะจนได้เนาะจมอยากได้มากนี่แต่ได่โดดมากอะผมเพราะว่า อย่างว่าเบิ่งมาลองคับน้ำกันพี่น้องใส่แต่ก็ลองคับแต่ก็ปังเสียงมันพักมาแต่คนเพื่อนหรอจะเซี่ยงมันก็บชเปลี่ยนบ่หรือว่าแนวใดอเอามาใส่เพื่อเพื่อความเท่บ่แต่ว่าของเขาเห็นอยู่ในอันนั้นมันคือมีแบบเป็นสีหันสีนี่แค่สีมันแท้ขั้นหาปุ๊กแต่วันนี้เขาเห็ียดเชี่ยวกับอะไรดิ อ็ใส่ใส่นี่ดิแค่นี้เออโอ้ <laughs> เดี๋ยวมาลองเช็คแจงออก่เชแจงหลังเดิมมั้เนาะป็นนี้เป็นไงยิดหลังันใส่ตามคำแกยังบมดเดเอยู่กับรถไทยเอาอเก๋ Nó tí rồi, vừa nọ quá. Ơi sai phạn không không sai nữa. Hả? Mà là bò. Mà tổng to gấp thò nào bò ơi. โอ้ความหมายก็คือว่าเอาบังท่อตัวนี้นี่ออกวะเนาเอาออกเอาวยาีงยังเกิดแรกแรกเพี่น้องกกันใต้ที่ปลไทยคือจะว่าเหนือดี่ออกดีเนี่ยมิ้ฉาก็เลยกล้าเนี่ยมาเห็ดต่อนะเห็ด์ไปนี่เพราะว่าส่วนนี้กับโบพลแต่มันคือของทางใต้ขั้นแดก

เรือว่ามันเพื่อความแบบว่าสวยงามสิ้อหรือว่ามันคา,งาบง่ายขี้มวนก็กานต้องตีหนคาบง่ายว่ามันแบบแกกสิบออกออกไป,ไปส <c oughs> ใส่ลลอันนี้ใส่อะไรนะอันนี้ค่ะก็บอกเอาอันนี้อ๋อเขีนมาละนีะ่าอันนี้พูจัอะ ลองเบียดขับไปจริงๆมันต้องใสจะใสเพราะถือตามระบ,บบมันเลยมันต้องเอาตัวนี้ใสก่อนว่าจะเฮ้ยลองสอดดงดุมเลยบ้างค่ะสอดดงดุมให้บงังตัวนี้มันวิดก่อนได้ปะ <c oughs> บอกคำว่าลองสอดดงดุมเลย สอดบังอันนั้นดกตุลุมแต่ก็จังเอาดันขึ้นมาต้องเอาออกปะมันกล้าลุกเตตุลุมต้องเอาตัวนี้ออกก่อนจัะใส่ได้ปะดี่ว่ามันคัดกันนี่ตัวนี้แต่กระตรงมีตัวนี้ปะตัวนี้ใส่ไดไอ้เนาะพี่น้องเอาลูกเตะตัวล่างออกเนาะเอาลูกเตะล่างออกพี่เนาะแต่ตัวเตะบนต่ส่วนเตะล่างนี่ต้องไปเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้อง บัวหอยมันถือกับแับน,นี้เอาหยับมาไกลๆบ,บ,บับวน,นี้เนาะเตะหลังเตะว่าเตะอยู่ลุ่มพิ่กไ,ได้อะเดี๋ยวเราฟังเสียงนึ่กันเนาะพี่น้องฟังเสียงนึ่กันโอ้เหตุบ่าพี่เนาะอู้ส <c oughs> ิายแต่ว่าบวัวเป็นแบบคือลายไทยเถะยังคือขาวเนาะพี่น้องเอาแบบตามงบเนาะพี่น้องงบประหยัดเนาะงบประหยัด เดี๋ยววันนั้นมันหอดมันก็นจะเปลี่ยนซีเองรอกพี่น้องเนาะหาเบิ่งนำกนาดได้รึเปล่กร <c oughs> อเอาเสียงล่างกเก่าอ่ะเสียงล่างกเก่าอ่ะใจร่อง,งเอองด้ง มาอ่ะพอดีสามเดี๋ยวไปจ่ายเงินคะ่หน้าไม่ก้ากันเด้อได้หรอ đây Chắc luôn luôn Hãy uh, subscribe gặp kênh không? Thằng xuyên kìa nữa Linh nó đang lăng thôi nè

เจ้ากองไปเจใหม่เนาะพี T ่น้องเนาะติดใส่บอลใหม่สวัสดีเจนี่ติดติดหลายเป็นอะไรพี่น้องแักด้วยเนาะเห็นมาบอกกันนีเด้อนี่แหละตามคำขอขอไปพี่น้องหลายคนติดขึ้นมาเนาะลองใส่ บัดรขันมาเข้าเบือกับเลี่ยนออกก็ไหลขี้นองเนาะใส่แบบสวยความสวยงามเนาะเนี่ยในเขตนี้ไม่ต้องคลองบาร์ดอนนะแนวนี้เนาะแต่งเอาสองอยู่เลยใส่ต่อแต่งไปอีกอู้ครับ คนเพื่อนคนยังแก่เขาแก่หนำกับม้วนนะครับเดือดครับล่ะแเดือดเฮ็ดเองกับเนื้อเนี่ยนงปั่นมาเองกับเนื้อจนใส่งานถ้าเอาเมือนะครับเดือดไปเฮ็ดเบี้ยก็จะมาม้วนเนี่นะอะไรง่ายไทยหน้าไทยหน้าขาดหน้าขึ้นสีม้วนนี่ย เขาปั่นเองก็มือนะพี่น้องมันกตยังเธอเนี่ยพี่น้องเลยยังเธอโดนยืดส่วนนี่ไปพี่น้องทำเด่ะขอกันที่พี่นะตามันอะิมาดีวิวให้เบิ่งใหม่กัเนาะพี่น้องพอระบบว่วกอนกุเตนี่ถ้าต้องไปเห็ดใหม่พี่น้อง